สวัสดีครับผม นี่ก็พบกับช่อง Waxidiary แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปคอนเทนต์แกล้งเจ้าบอยกันนะครับ ก็เพราะว่า ช่วงหลังๆมานี่แบบมันเครียดอะไรกับงานด้วยไง ผมก็เลยอยากแกล้งมันด้วยการแบบ ไปป่วนมันทั้งวัน ถ่ายคลิปป่วนมันให้มันแบบหัวเสียหัวร้อน ก็ไม่รู้ว่า reaction มันจะเป็นยังไง ยังไงก็ติดตามกันแล้วก็ไปรับชมกัน ไป
นี่รำคาญเฮ้ย ไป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 อะไรเฮ้ยเฮียรำคาญ
Sixteenth floor.
เล่นอะไรวะ กูล้างปากกูจะล้างปาก ไอ้เฮียเล่นอยู่นั่นแหละตั้งแต่ในลิฟต์ข้างนอก อีกแล้ว ไอ้เหี้ยรำคาญ งานเลย